คำสอนพ่อแม่นี่หนักเกิ่งธรณี ผู้ใดยำแยงบุญ กะสิดีเมื่อหน้าพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ได้นำผญาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รจนาไว้มาให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในการปฏิบัติ ซึ่งผญาบทนี้ก็บอกไว้ว่านะครับ ใครเคารพคำสั่งสอนของพ่อแม่ ก็จะมีความเจริญก้าวหน้า ทำอะไรก็ปัง ทำอะไรก็รุ่ง ทำอะไรก็เจริญ เพราะว่าคำสอนของพ่อแม่นั้น เป็นคำสอนที่ออกมาจากประสบการณ์ ไม่ได้อ่านหนังสือมาสอน เกิดจากประสบการณ์แท้ๆ เกิดจากการทำงาน แล้วก็สะสม อันไหนผิดอันไหนถูก ซึ่งถือว่าเป็นทฤษฎีเชิงประจักษ์อย่างแท้จริง ซึ่งสามารถนำให้เราเนี่ยไปปฏิบัติได้ เขาถึงบอกว่าคำสอนพ่อแม่นี่หนักเกิ่งธรณี หมายความว่ามันมีความหนักแน่น มันมีความจริง มันมีความวิเศษอยู่ตรงนั้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าพ่อแม่นี่เปรียบเสมือนพรหมนะครับ เปรียบเสมือนพรหม คือหวังดีต่อลูก ให้สิ่งที่ดีต่อลูกโดยไม่ได้คิดว่าลูกจะตอบแทนหรือไม่นะครับ ก็คือให้ทั้งหมดนะครับ คือให้ทั้งกายให้ทั้งใจ โดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะได้อะไรกลับมาหรือไม่ นั่นแหละคือความรักของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นคำพูดคำสอนของท่านนะครับ แต่ละคำนะครับ เราก็ควรจะจดจำไว้นะ เพื่อมาพิจารณา เขาบอกว่าผู้ใดยำแยงบุญ สิดีเมื่อหน้า ก็หมายความว่า ถ้าใครเอายกใส่เกล้า เท้าใส่หัว ก็จะมีความเจริญนะครับ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบ พอเหมือนกับบทกลอนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์รจนาไว้ว่า ความกตัญญูกตเวทีแสนดีเลิศ เป็นเครื่องเชิดชูสง่าเพิ่มราศี เป็นรากแก้วขวัญตนของคนดี เป็นสักขีชี้ให้เห็นว่าเป็นคน ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม